สิบ อันดับผีญี่ปุ่นสุดหลอน ที่แม้แต่คนญี่ปุ่นยังไม่กล้าทัก ในความมืดของตรอกแคบ ในเงาของศาลเจ้าร้าง ประเทศญี่ปุ่นอาจสวยงามในยามกลางวัน แต่ในยามค่ำคืนคือบ้านของวิญญาณที่คุณไม่อยากเจอ นี่คือ สิบ อันดับผีญี่ปุ่นสุดหลอนที่หลอกหลอนผู้คนมานับร้อยปี และคุณอาจไม่กล้านอนคนเดียวคืนนี้ อันดับ สิบ อากะมันโตะ ผ้าคลุมแดง ในห้องน้ำของโรงเรียนญี่ปุ่นบางแห่ง เด็กนักเรียนเคยเล่าว่า มีเสียงผู้ชายกระซิบถามว่า จะเลือกผ้าสีแดงหรือผ้าสีฟ้า หากเลือกสีแดง เลือดจะไหลท่วมตัว หากเลือกสีฟ้า วิญญาณจะถูกดูดจนหมดสี หากไม่ตอบ คุณอาจรอด อันดับ เก้า เตเกะเตเกะ หญิงสาวที่ถูกรถไฟตัดครึ่ง แต่ยังไม่จากไป เธอคลานตามผู้คนในยามค่ำคืน พร้อมเสียงตึก ตัก ตึก ตัก เพื่อตามหาขาครึ่งล่างที่เธอไม่มีอีกต่อไป ใครได้ยินเสียงเธอใกล้ตัว มักหนีไม่ทัน อันดับ แปด ยุคิโอนะ หญิงหิมะ เธอคือหญิงสาวผิวซีดดั่งหิมะ ผมนำยาวในชุดกิโมโนขาว เดินบนหิมะโดยไม่มีรอยเท้า เธอใช้ลมหายใจ แช่แข็งหัวใจของชายผู้หลงใหลเธอ บางตำนานบอกว่า เธอจะมอบจูบสุดท้ายที่เป็นจูบแห่งความตาย อันดับ เจ็ด คุชิซาเกะโอนาหญิงปากฉีก หญิงสาวที่ถูกสามีหึงโหด ใช้มีดกรีดปากจนยิ้มกว้างถึงหู เธอสวมหน้ากากและถามว่า ฉันสวยไหม หากตอบว่าไม่ เธอจะฆ่าคุณ หากตอบว่าสวย เธอจะให้คุณเหมือนเธอ อันดับ หก นเประโบะ ผีไร้หน้า เธออาจเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่เดินสวนคุณในตอนกลางคืน แต่เมื่อคุณหันกลับไป ใบหน้าของเธอคือความว่างเปล่า ไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก มีเพียงผิวเรียบเนียนกับรอยยิ้มที่ไม่ควรมี อันดับ ห้า กาชาโดคุโระ โครงกระดูกยักษ์ ในดินแดนที่เต็มไปด้วยศพจากสงคราม วิญญาณผู้หิวโหยรวมตัวกลายเป็นโครงกระดูกยักษ์ มันเดินในยามดึก คว้าคนขึ้นมาเคี้ยวทั้งตัว โดยไม่มีเสียงแม้แต่ก้าวเดียว อันดับ สี่ อุบุเมะ ผีแม่ลูกอ่อน แม่ที่ตายขณะคลอดลูกมักจะเป็นอุบุเมะ เธอจะปรากฏกายพร้อมทารก แล้วยื่นให้คนแปลกหน้าช่วยอุ้ม แต่เมื่อรับไว้ ทารกจะค่อยๆหนักขึ้น กลายเป็นก้อนหิน แล้วคุณจะไม่สามารถวางมันลงได้อีกเลย อันดับ สาม โอนริโอ วิญญาณอาฆาต เธอไม่ได้มีชื่อ เพราะเธอคือทุกวิญญาณอาฆาต หญิงสาวที่ถูกหักหลัง ฆาตกรรม ทอดทิ้ง เธอกลับมาไม่ใช่เพื่อขอความยุติธรรม แต่เพื่อให้ทุกอย่างจบด้วยความตาย อันดับ สอง ฟุตาคุชิโอนะ หญิงปากสองปาก ภายนอกเธอคือหญิงสาวงดงาม แต่ที่ด้านหลังศีรษะ มีปากอีกปาก พูดเสียงดัง กินไม่หยุด และกระซิบให้เธอฆ่า ทุกคืน ปากที่สองจะตื่นขึ้นมาก่อนเธอเสมอ อันดับหนึ่ง คายาโกะ จากจูออน ต้นแบบของความหลอนในวัฒนธรรมสมัยใหม่ เธอถูกฆ่าตายทั้งที่ยังมีความแค้นสะสม ร่างของเธอคดงอ เสียงของเธอคือเสียงขูดกระดูก ใครก็ตามที่เห็นจะถูกคำสาปติดตัวไปตลอดชีวิต ในญี่ปุ่น ผีไม่ใช่เรื่องเล่า แต่มันแทรกซึมอยู่ในทุกบ้าน ทุกห้องน้ำ ทุกหิมะ และทุกลมหายใจ บางครั้ง พวกเขาไม่ได้ต้องการหลอกคุณ พวกเขาแค่อยากให้คุณจำไว้ว่า พวกเขายังอยู่